แล้วผมก็สวัสดีครับผมเยอะฟูรายการ lankaboy ยิ่งเคยผมอยู่ในช่วง boy review กันอีกแล้วนะครับผมก็สำหรับพีนี้นะครับก็จะมุมมองก็อาจจะเปลี่ยนไปอีกตามเช่นเคยนะตอนนี้มาถ่ายอีกมุมหนึ่งนะเป็นโต๊ะทำงานของแม่ผมนะครับก็ สำหรับ อี พีนี้จะมารีวิวของเล่นในซีรีส์ Godzilla เหมือนเดิมนะครับแต่ ในคลิปนี้จะเป็นงานของ sh monsterart นั่นเองครับที่ผมได้รีวิว spoil ไม่ใช่ที่ที่ผมได้ spoil ไปในชุมชนนะครับก็ สำหรับใครที่ทายว่าตัวอะไรนะครับก็หลายท่านอาจจะรู้จักหน้าคลิปได้แหละก็คือสำหรับนี้ผมจะมารีวิวเจ้า sh monsterart Burning Godzilla ปี สองพันสิบเก้า นั่นเองครับนี่เห็นไหม นี่ฮะมาพร้อมกล่องน้ำตาลแล้วก็การแพ็ควัสดุที่ ค่อนข้างจะเนี้ยบมากเลยนะครับ <laughs> ดูก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องรีวิวกันเลยสำหรับเจ้า Burning Godzilla สองพันสิบเก้า นะครับผม โอเคไม่พูดมาก ก็คลิปนี้ถ่ายทำคนเดียวอีกแล้วนะครับผมก็ผมก็อยู่ข้างๆนี้นะเห็นหน้าผมไหม เห็นนะเออเนี่ย <laughs> โอเคมาแกะกันเลยครับ นี่ก็คือเจ้า Burning Godzilla สองพันสิบเก้า นั่นเองครับ ก็ ไหนๆก็แล้ว เดี๋ยวจะมีหนังภาค Godzilla ปะทะคองใช่ไหมผมก็จะไม่พลาดแน่นอนครับที่จะเอามารีวิวนะฮะก็เดี๋ยวรอติดตามไปก่อนนะตัวนี้ก็จะมาเป็น รีวิวไว้คั่นไว้ก่อนนะไม่เป็นไรนะก็เดี๋ยวสำหรับใครที่รอดูเจ้านุ่นก็เดี๋ยวรอติดตามดูได้ในช่องนะครับก็เดี๋ยว ยังไงก็ค่อยว่ากัน ซึ่งผมบอกก่อนนะตัวนี้เป็นตัว Burning Godzilla คุณเคยรีวิวไปแล้วถ้าท่านที่ท่านใดที่ยังไม่ดูนะสามารถกดที่รูปตัว ไอ มุมขวานี้ได้นะครับเพื่อจะไปดูนะครับส่วนนี้ส่วนตัวนี้นะจะเป็น Burning Godzilla ปี สองพันสิบเก้า จากหนังเรื่อง Godzilla King of the Monster นั่นเองครับ ที่เป็นร่างไฟที่ ร่างอะไรนะ ร่างที่ได้พลังพลังมาจากมอทท่าแล้วก็ระเบิดนิวเคลียร์ที่ด็อกเตอร์ซิซาวะครับ ดำน้ำลงไปให้มันนะครับระเบิดนิวเคลียร์ นี่ก็ใครที่ยังไม่รู้ก็คือตัว โอ้โห สีส้มๆนั่นแหละอ่านี่ฮะเป็นไงเห็นไหมฮะนี่คือในหลายๆคลิปนะผมจะไม่เคยรีวิวของเล่นที่เป็นมาพร้อมกับกล่องสีน้ำตาลอย่างนี้นะยังไม่ค่อยได้รีวิวเลยนะก็คือเดี๋ยว ปกติแล้วอ่ะมันจะมาพร้อมกล่องน้ำตาลอย่างนี้นะถ้าเป็นสินค้าแบบใหม่เลยนะครับนี่ประมาณนี้ นี่ซูมหน่อย นี่เห็นไหมกล่องน้ำตาลนะ จะเห็นว่านี่นะเป็นของแบนไดเหมือนเดิมครับแล้วก็จะเขียนว่า Burning Godzilla H Monster Art นะครับผมแล้วข้างหลังก็ไม่มีอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าพระเอกของเราก็อยู่ในกล่องนี้แหละนะฮะซูมซูมออกหน่อย อ่าอาจจะมืดไปนิดนึงนะครับ โอเคมา เปิดกัน ไงดี ปุ๊บ งบงบงบถ้าได้ยินเสียงเลนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเลน เลนไม่ค่อยจะดีละ ปุ๊บปุ๊บ ต้องระมัดระวัง ปุ๊บ ปุ๊บ อ่ามาแล้วครับ แล้วก็ตรงนี้นิดนึง นี่นะแกะกล่องกันสดๆร้อนๆเลยนะครับ อี พี นี้ อ่ามาครับพร้อมหรือยัง ครับท่านผู้ชม ผมก็เพิ่งจะมาเห็นพร้อมกับท่านผู้ชมก็ตอนนี้แหละ เต้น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  นี่ครับ sh monsterart Burning Godzilla สองพันสิบเก้า อ่า มาแกะกันเลยนี่ครับ ดูครับ โอ้โห โคตรสวยครับท่านผู้ชมทุกท่าน สวยมากนี่ขออนุญาตตั้งไว้ประดับข้างหลังนี้นะ อ่ะ โอเคเป็นไงโอ้โหดูครับ โคตรสวยอะเห็นไหมครับท่านผู้ชมสวยมาก กล่องมาในรูปแบบสีส้มอย่างนี้นะนี่นี่ข้างหลัง นี่เป็นไงดูดูรอบๆกล่องก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยเจาะลึกไปทีละส่วน นี่ฮะโอเคมา ผมหืม สวยมากครับอันนี้ผมยอมรับเลย มาโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมนิดนึงนะ ฟึบมาดูที่หน้ากล่องกันเลยครับ เนี่ยหน้ากล่องก็จะบอกนะฮะรายละเอียดต่างๆก็คือเป็น Burning Godzilla สองพันสิบเก้า ของทาง sh Monster Art นะครับ แล้วก็จากหนังเรื่อง Godzilla King of the Monster นะฮะแล้วก็แบนไดเหมือนเดิมครับเป็นบันไดตีตาสีฟ้านะแล้วก็ Tamashii Nation นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็น เป็นใบ Quality นะครับใบรับประกันสินค้าไม่ใช่สิเป็นครับน่าจะเป็นใบ ตรวจสอบสินค้ามั้งไม่ใช่ใบรับประกันหรอกเป็นเหมือนกับ ผ่าน คิว ซี เขาอะแล้วก็นี่ตัวนี้เป็น Godzilla ปี สองพันสิบเก้า จากทาง Legendary เหมือนเดิมนะครับ นี่ข้างกล่องนี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ข้างหลังครับนี่ เห็นเปล่า รายละเอียดของมันนะ ฟึบอ่านี่ฮะ Burning Godzilla สองพันสิบเก้า เป็นตัวพิเศษตัวหนึ่งก็คือมันจะเป็นสีส้มทั้งตัวเลยนะเห็นไหมก็คือหลังกล่องจะบอกพวก เอ่อ detail ต่างๆนะครับว่าข้างในมันจะมีอะไรบ้างก็จะมีแค่ตัว Godzilla นะตามที่ผมดูนะแล้วก็ ทำสีมาอย่างนี้เลยครับ แล้วก็ข้างล่างเป็นภาษาญี่ปุ่นเนอะนี่มีภาษาไทยด้วยนิดนึงนะเป็นของบริษัท ผู้นำเข้าแน่เลยนะอันนี้ อ่านะฮะแล้วก็ด้านบนก็เขียนว่า sh monsterart Burning Godzilla สองพันสิบเก้า นะครับผมก็โอเคไม่พูดมากแล้วเรามาแกะกันเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็ แตะเอ้ยไม่ใช่แตะแกะข้างบนเหมือนเดิมครับตัดทีนึง ปุ๊บอ่าเรียบร้อยฮะ เนี่ยเหมือนกับเรามาเปิดกันพร้อมกันเลยนะครับ นี่โอ้โห ดมกลิ่นอืมหอมดี มาครับ นี่คือเจ้า Burning Godzilla นะฮะกล่องก็ไม่มีอะไรนะมีเท่านี้นะครับ อันนี้มานี่ดีกว่าโอ้ยโอ้ยหล่น อ่านี่นี่สวยกว่าปะเออดูดีกว่าหน่อยนึงโอเค มาปึ๊บ ซูมเข้าหน่อยดีกว่านี่ฮะคือ Burning Godzilla ของเรา มาในถาดใสเหมือนเดิมนะครับตามสไตล์ของ sh Monster Art นะครับนี่ก็คือไม่มีใบคู่มืออะไรมาให้นะครับสำหรับตัวนี้ก็คือมาตัวเปล่าๆเลยนะครับไม่มีอะไรมาให้โอเคมาแกะกันเลย นี่มีเทปติดหรือเปล่าไม่มีนะครับ อืม อืม มาแล้ว นี่ครับโอ้ โรงงานครับ สุดจัด แล้วก็ออกมาดีกว่า นี่ ตรงนี้มีอะไรเนี่ยอ๋อที่ปิดคลิปนิดนึงนะฮะ โอเคตั้งตรงนี้เลยนะครับสำหรับเจ้า sh Monster Art Burning Godzilla ของเรา เป็นไงล่ะดูครับลักษณะ detail สวยไหม โหดูดูการลงสีอะผมผมรู้สึกผมชอบมากเลยนะดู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 ใกล้ๆเอานี่แบตกล้องก็ใกล้จะหมดอีกเออ แบตกล้องกระพริบแล้วอะเดี๋ยวถ้าสมมติ กล้องมาตัดไปตอนไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> นี่ฮะดูดูใกล้ๆดูการลงสีของเขานี่ ก็คือพื้นฐานมันก็คือเก้าก็อตซิลล่าปี สองพันสิบเก้า นั่นแหละฮะแต่ว่าเอามา repaint ทำสีใหม่นะครับเป็น สีอย่างนี้นะครับสีเป็น Burning Godzilla นี่ดูครับซึ่งมันก็เป็นงาน action figure เหมือนเดิมครับของทาง sh Monster Art ก็คือสามารถขยับได้ทุกส่วน วัสดุก็คือทำจากพลาสติกนะครับตัวนี้รู้สึกไม่มียางไม่มีอะไรนะพลาสติกล้วนนะครับตัวนี้ นี่ฮะก็สามารถขยับได้ทุกชิ้นส่วนนะครับ จัดท่าอะไรได้หมดเลยนะฮะ นี่เป็นไงล่ะโหดูฮะนี่ดูดูการลงสีอย่างชัดๆครับ เห็นไหม นี่ นี่ฮะดูฮะ ไม่พูดมากดีกว่าตัวนี้สวยมากครับ นี่ฮะเป็นไงฮะก็สำหรับ เจ้า Burning Godzilla ตัวนี้นะครับก็ ตัวนี้การลงสีผมให้ผมว่าผมให้เต็มสิบเลยนะเพราะว่าลงสีมาได้เหมือนกับในหนังนะผมว่าแล้วก็ ดูเป็นสีส้มสีอะไรอย่างนี้เลยนะครับอืม นี่แหละฮะแล้วก็มีสีดำแต้ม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 ไม่ใช่เขาเรียกอะไรอะแต้มมานิดนึงนะเป็นรอยเนี่ยรอยไหม้รอยอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ จัดท่าได้อ้าปากนะส่วนหน้าตามันก็จะ ไม่มีสีอะไรเลยนะครับนอกจากสีนี้นะเห็นไหมเห็นกันเปล่า อ่ะโฟกัสสิ อ้าวไม่โฟกัสอ่ะ เห็นไหมเห็นไหมท่านผู้ชม อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า sh monsterart Burning Godzilla 2019 ของเรานะครับผมก็สำหรับราคาตัวนี้ราคาก็อยู่ประมาณสัก สามพัน นะฮะ สามพัน นะฮะก็คือ สามพัน บวกลบแล้วกันนะผมเอาตีประมาณนี้ดีกว่านะง่ายๆก็สำหรับตัวนี้ก็น่าสะสมน่าเก็บเหมือนกันนะครับผมก็ท่านใดที่อยากสนใจก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านร้านขายของเล่นชั้นนำไม่ใช่ชั้นนำสิขายขายของเล่นที่ผมเคยบอกไปก็ได้หรือว่าทางอะไรก็ได้นะครับที่เป็นร้านของเล่นแบบใหญ่ๆหน่อยนะครับแต่ว่าในห้างในห้างไม่มีนะครับของอย่างนี้ก็ต้องหากันข้างนอกหน่อยนะครับผมก็สวยครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวนึงตัวหนึ่งที่สวยมากเลยนะครับผมก็โอเค ดูดูคลิปหลังหน่อยคลิปหลังมันก็เฮ้ยตรงนี้มันมันมันหายไปไหนนะ นิดนึงนะก็โอเค ก็สำหรับ อี พี นี้นะก็จะไม่มีอะไรมากแล้วก็จะมารีวิวกันแค่นี้นะครับผมก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้นะครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมจะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมได้ในรายการ lankaboy เหมือนเดิมนะครับผม เจอกันใหม่ อี พี หน้าผมสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายลาไปกับเจ้า Burning Godzilla บ๊ายบาย